แกะ CC02 กล่องที่ 5 ซองสุดท้ายแล้ว
กินกินเตรีย
ก็เสกออกไปครบแล้วนะ กล่องนี้ก็ลุ้นได้แค่ UR ครับผมเปิดมาด้วยหุ่นพิฆาต 300% แล้วก็ราชาใบก้อน อีกใบหนึ่งเป็นช่วยโลกใบนิวไว้ ไม่ได้ใช้อะดิใบสุดท้ายครับ UR ขอใช้งาน ฮึบ เป็นเผ่าปลาเหมือนจะเป็นบึ้งทมิฬพีเพิลคุณปลาชด ซึ่งตอนแรกทุกคนก็หวาดกลัวปัจจุบันไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่เล่นด้วยอ่ะมาดูสรุปกันครับผมกล่องนี้เสก3ใบได้อะไรบ้าง เปิดมาด้วยราชายักษ์ทศกัณฐ์อิงนะครับ แล้วก็นักดาบตะวันแดง อีกใบหนึ่งเป็นซูดเทพเจ้าสูงสุดแห่งโอลิมปัส มาดู UR กันบ้างครับผม UR ได้ซูดธรรมดามา1ใบ คุณประชดนะฮะอีกใบหนึ่ง แล้วก็เป็นมหาราชาสีนิน ตามมาด้วยคุณโดมผู้จัดการทีมการ์ด แล้วก็จมน้ำอันนี้ได้ใช้แน่ๆครับจมน้ำนะฮะ แล้วก็มีสิงสู่พระสู่สมนี่ก็ได้ใช้เหมือนกัน แล้วก็งับอันนี้ถ้าไม่เล่นกระป๋อมก็ไม่ได้ใช้ครับผม กล่องนี้ทุกคนให้กี่คะแนนคอมเมนต์ไว้เลยนะเสก3ใบนี้